อัปเดตสต็อกรถกระบะเสรีไทยรถสวยประจำปลายเดือนกันยายน สาวกดีแม็กห้ามพลาด มีรถคันไหนเข้าใหม่บ้าง ตามน้องแหม่มไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยนะคะ มาเอาใจสายกระบะตู้ทึบกันบ้างนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Isuzu D-Max 1.9B คันนี้ได้ปี 2022 กับราคาเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ที่มาพร้อมล้อแม็กคู่หน้าล้อหลังมาพร้อมล้อบรรทุกนะคะ บอกเลยว่าตู้ใหม่แกะกล่องนะคะจดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเรียบร้อย คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ หรือใครที่เป็นสายกระบะ D-Max Cab นะคะ วันนี้ก็จัดมาให้แล้วบอกเลยว่าคันนี้เข้าใหม่มาสดๆร้อนๆเลย กับกระบะ Isuzu D-Max Cab 1.9S คันนี้ได้ปี 2022 ไม่เป็นแค่ 40,000 เท่านั้น มาพร้อมล้อแม็ก TE 37 ทั้ง 4 ล้อยางใหม่ทั้ง 4 เส้นกับราคาเพียงแค่ 419,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ หรือใครที่อยากได้แบบยกสูงน้องแหม่มก็มีมาให้นะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Isuzu D-Max นะคะ 1.9Z Highlander เป็นตัวแคปยกสูงนะคะ มาพร้อมล้อแม็ก Emotion ทั้ง 4 ล้อยางใหม่ทั้ง 4 เส้นกับปี 2022 ไม่หลักหมื่นกับราคาเพียงแค่ 519,000 บาท หรือใครที่เป็นสายลุยเราก็มีมาให้นะคะ กับเจ้าโฟวินคันนี้เลย Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 3,000 นะคะ ได้ปี 2023 กับราคาเพียงแค่ 559,000 บาท ที่มาพร้อมของแต่งมูลค่ามากกว่า 50,000 บาท บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าสุดๆไปเลย ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญา จัดแบรนด์หลักมาให้เยอะแล้ววันนี้ขอจัดแบรนด์รองให้หน่อยละกันแต่รับรองว่าราคาถูกแน่นอนกับเจ้าคันนี้เลย Mitsubishi Triton Double Cab 4 ประตูนะคะ ปี 2022 นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 GLX เป็นเกียร์ manual มาพร้อมล้อแม็กทั้ง 4 ล้อ กับราคาพิเศษเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Revo คันนี้ได้เครื่อง 2.4 นะคะ เป็นรถตู้ห้องเย็น MPC คู่นะคะ คันนี้ความสูง1.80 มนะคะ ได้ปี 2023 กับราคาเพียงแค่ 619,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขยับมาเอาใจสายโลจิสติกกันสักหน่อยนะคะ กับเจ้ารถกระบะตู้ทึบนะคะ Toyota Revo 2.4 Entry Z Edition นะคะ ปี 2022 นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ กับราคาเพียงแค่ 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ ความสูงของตู้2เมตร10จดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเรียบร้อย ใครที่กำลังมองหารถวิ่งงานจัดคันนี้ได้เลยค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,000 กว่าบาท หรือใครเป็นสายบรรทุกหนักวันนี้จัดมาให้แล้วกับรถคอกรั้วเพลาลอยนะคะ Toyota Revo Single Cab 2.8 Entry นะคะ คันนี้บอกเลยว่าคอกรั้ว 10 ชั้นครึ่งนะคะ ช่วงล่างจัดหนักจัดเต็มนะคะ ได้ปี 2022 กับราคาเพียงแค่ 559,000 บาท หรือใครเป็นสาย 4 ประตูน้องแหม่มก็มีมาให้เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโฉมหน้าโรโคหรือโฉมหน้าแอนทรีสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo Double Cab 2.4 P Runner นะคะคันนี้ได้ปี 2019 กับราคาเพียงแค่ 519,000 บาทเท่านั้น หรือใครที่อยากได้ตัวรองท็อปนะคะน้องแหม่มก็มีมาให้เหมือนกันนะคะกับ Toyota Revo Double Cab 2.4 High P Runner นะคะปี 2022 กับราคาเพียงแค่ 469,000 บาท หรือถ้าใครอยากได้นะคะ Revo Cab ตัวเตี้ยน้องแหม่มก็มีมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบล้อเดิมโรงงาน หรือว่าล้อแต่งแม็กมีมาให้นะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี 2022 ถึงปี 2024 เลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาท หรือใครที่เป็นสายแต่งซิ่งนะคะ มาเอาใจแม่น้อง All New นะคะ กับ Isuzu D-Max Cab 1.9S คันนี้ได้ปี 2022 ที่มาพร้อมล้อแม็กเวลทั้ง 4 ล้อนะคะเหล็กค้ำหลบป้ายมีมาให้พร้อม จัดทรงลงล้อแต่งหล่อมาให้แล้วนะคะ คันนี้ 469,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,000 กว่าบาท หรือใครที่เป็นสายมิซูวันนี้น้องแหม่มก็จัดมาให้แล้วนะคะ กับกระบะมิซูบิชิไททัน 2.5 GLX คันนี้ได้ปี 2022 ไมล์ 40,000 นะคะ หั่นราคามากๆเลยนะคะ จากราคาเดิมนะคะ 49,000 บาท วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ 389,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่กำลังมองหากระบะแคปตัวยกสูงวันนี้น้องแหม่มจัดมาให้แล้วถึง 2 สีเลยไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีตัวดำแต่สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ กับ Toyota Revo Smart Cab 2.4 EP Runner คันนี้ได้เป็นเกียร์แมนนวลปี 2023 กับราคาเพียงแค่ 519,000 บาท หรืออีกหนึ่งคันกับสีตัวดำนะคะ ได้เป็นปี 2022 นะคะ Toyota Revo Smart Cab 2.4 EP Runner นะคะ กับราคาเพียงแค่ 509,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะแคปตัวเตี้ย แคปยกสูงหรือว่า 4 ประตู หรือจะเป็นรถตอนเดียวทำงานทำเงินนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0645197197 นะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถเดือนกันยายนนี้นะคะ รับส่วนลดพิเศษเลยนะ สูงสุดถึง 50,000 บาท และยังมีบัตร SRT Family Card นะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน และของเรานะคะยังมีรับประกัน warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้ทุกคันนะคะ ใครอยากได้รถสวยรถดีและมีคุณภาพก็มาที่เสรีไทยรถสวยได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ